ยินดีต้อนรับผู้อำนวยการ นางสาวณัฐนันท์ หันยี่ไล้ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดงยาง ดงยางราษฎร์บำรุง และยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวเบญจวรรณ ดำอ่อน ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดดงยาง ดงยางราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ข้าพเจ้าขอรายงานผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ปีการศึกษา 2563 ตามแบบวท2 1. ข้อมูลผู้รับการประเมิน 1.1 ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้าเกิดวันที่ 7 ธันวาคม 2536 อายุ 27 ปี ตำแหน่งครู ตำแหน่งเลขที่ 3129 สถานศึกษา โรงเรียนวัดดงยาง ดงยางราษฎร์บำรุง อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 199/3 หมู่ 9 ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง 1.2 การศึกษา พ.ศ. 2549 จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม พ.ศ. 2555 จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวังจันทร์วิทยา พ.ศ. 2560 จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ 1.3 ประวัติการรับราชการ พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2562 รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนวัดดงยาง ดงยางราษฎร์บำรุง และ พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน รับราชการตำแหน่งครูคศ.1 ที่โรงเรียนวัดดงยาง ดงยางราษฎร์บำรุง 2. กลุ่มสาระที่ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตารางสอน ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 9 วิชา จำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 8 วิชา จำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. ชั่วโมงการปฏิบัติงาน 1. ชั่วโมงสอนตามตาราง 860 ชั่วโมง 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ไม่รวม PLC 160 ชั่วโมง 3. การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 50 ชั่วโมง รวม 1,070 ชั่วโมง 4. คุณสมบัติของผู้ขอ 1. ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย 2. ไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ 5. การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด ปีพ.ศ. 2563 ได้อบรมหลักสูตรการลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จำนวน 20 ชั่วโมง ผลการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เมื่อสิ้นปีการศึกษา 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ได้ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ มีการปรับปรุงโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบท มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ เพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนา 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ตามธรรมชาติของผู้เรียนและสถานศึกษา มีองค์ประกอบครบตามที่สถานศึกษากำหนด และมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค วิธีการที่หลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผล และประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานและผู้เรียน มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาปรับปรุง 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่า60%มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการเลือกใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรม และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการคัดสรร พัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผล ที่หลากหลายและเหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐาน มีการประเมินผลตามสภาพจริง มีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ใช้กระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสม และนำผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาไปใช้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นไทย ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา อย่างเป็นระบบถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน และได้เข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าร่วมชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะกรรมการทุกท่าน สำหรับคำแนะนำ ข้าพเจ้าพร้อมนำคำแนะนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น